แพสั่นมันนึกว่าแบบแพจมอะไรเงี้ยคือ เคยได้ยินวีรกรรมแต่ก็สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นครับ วันนี้ก็ ตาเห็นแล้วครับ กินมีไปกินข้าวปะ
กินนี่หิว
ครับร้านเหลืองรับทรัพย์วันนี้ อันนี้ซื้อถังอันนี้อะไรพี่ชาย อันนี้คือทำอะไรครับ
ไปซื้อกางเกงด้วย จะได้เข้า
นี่ไงก็คุณตัวเปิดอ่ะ
จะได้เข้ากับเนี่ยเพลงใหม่ด้วยกำลังมาเลย
มา เพลงอะไรครับพี่
เพลงกำลังมาเพลงช้างน้อย
ช้างน้อยช้างน้อย ไอ้สัตว์ตอนแรกตั้งชื่อเพลงว่าสาวน้อยเกงช้างอยู่ดีบอกเป็นเพลงกับชื่อเพลงช้างน้อย กูก็เปลี่ยนให้เพลงช้างน้อย เจอแล้วทุกคนเจอแล้วครับ เย้ ไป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  ขึ้นรถครับขึ้นรถ
จากฝนตกจริงๆ และนี่คือท้องฟ้าตอน1 ทุ่ม ซึ่งฟ้ามันยังไม่มืดเลยเว้ย ฟ้าเป็นไข่ ฮะ รู้จักฉันเหรอ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มการทำไก่อบโอ่งที่แสนอร่อยของเรากันต่อดีกว่า เริ่มจากอันนี้เลยนี่โอ่งที่เราไปสั่งมามาจ้า
อุ้ยน่ากินจัง
อย่างหอมพี่เมย์
โอ
เหมือนซื้อที่ร้านเลย
้ ไหนกินยังไงอ่ะ
กิน เออว่ะ
เอามีด มา
เปิดได้เหรออาเมย์เอาน่องเลยไหมล่ะ
มาเลย ไหนอ่ะอันนี้เหรอ
เอออันนั้นปีกน่องนี่น่องนี่น่องนี่
อุ้ยเนื้อดู เนื้อขาวมาก
โอ้อาเมย์ประเดิมอู้ฉ่ำแบบฉ่ำเลยฉ่ำมากฉ่ำมากพี่เมย์
โอ้
ดูไหม
โหเนื้อนุ่มมาก
ใช่ไหม
ใช่ไม่มีกลิ่นคาวเลย
ลองชิมก่อน น้ำจิ้มอยู่นี่พี่เมย์
อันนี้น้ำจิ้มทำเองเหรอ
ใช่น้ำจิ้มแจ่วทำเมื่อกี้เลย โอเค เป๊ปซี่
เอาตรงไหน
เสียงใครทุบโอ่งอยู่ข้างหลังวะ เออว่ะ ใครทุบโอ่งวะ อ๋อพี่ให้น้องก่อไฟเพิ่ม น่าจะพัดอยู่ ตาเหลือกกันเลยอ่ะ ใช่ ตาเหลือกกันเลยอ่ะ อ่ะอาเม
ฮะ
ยังช้า
ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่าง
เหมือนเดิมทุกอย่าง เราต้องเดินหมุนตัวเข้าไปไหมให้เหมือนทุกคลิป ใช่ไหมเราบอกนะ เฮ้ย วันนี้เขาไม่ภาพจำวันนี้เขาไม่ได้ใส่แมส
กำลังตึงในวันร
เอาอีกแล้ว
อแป๊บนึงได้ไหมครับ กำลังช่วยเพื่อนผมอยู่ตอนนี้เพื่อนผมอยู่ในสนามรบ